เราอยู่ในฐานะของสาวกของพระพุทธเจ้า เราไม่ได้อยู่ในฐานะของ เราในชีวิตที่ดำเนินไปปกติโดยไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์ เวลาที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าเราขอเข้ามาก็ขอเข้ามาแต่พระรัตนตรัยนี่แหละ เหมือนกันลูก เราไม่ต้องไปเจาะจงกับใครก็ได้เพราะว่า เราถือว่าผู้ที่อยู่ใน การปกครองของพระพุทธเจ้า เรา กลัวว่าเราจะไปประมาทพลั้งเผลอในกับ บุคคลที่อยู่ในความปกครองของพระองค์เราก็ไปขอขมาต่อพระองค์อย่างเดียวก็พอ เหมือนกับท่าน อะไรท่านสิริมา ตอนที่ท่านทำร้ายท่านกุจุตราอย่างเงี้ย เอาเนยร้อนๆไปจะไปราดท่านใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ยนะ ท่านก็จะขอเข้ามาท่านก็บอก ไม่ได้จ้ะขอเข้ามาแต่พ่อฉันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อฉันมา ก็ท่านก็ไปขอเข้ามาต่อพระพุทธเจ้าแทน จึงได้ผล ทุกคนทำอย่างนี้นะไม่ต้องเจาะจงมาที่ฉันและที่ใครเรา พระพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์เธอกล่าววาจาอย่างนี้นะเธอก็ขอเข้ามาลงไป ส่วนคนอื่นแล้วก็มาว่าพ่อเราขอเข้ามาแม่เราขอเข้ามา พรหมเทวดาองค์ไหนที่ลูกลงเกินขอเข้ามาเราก็พูดเราไปนะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราเพิ่มของเราไป แต่ส่วนที่อันตรายที่สุดคือพระรัตนตรัย อันนี้อันตรายเราต้องขอทุกวัน ก่อนนอนแล้วก็ขอนะ ตื่นมาแล้วก็ขอเข้ามาพระรัตนตรัยซะหน่อยแล้วก็ว่ากันต่อไปอย่างนี้ได้ลูก ถ้าขอส่วนตัวฉันก็ต้องขอเธอขอทุกคนนั่นแหละ อย่างที่เคยบอกอดทนฉันนะอย่างนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ คงจะอดกันไม่ไหวแล้วว่าหลวงพี่ล่อฉันเยอะเหลือเกิน เหมือนเรื่องอะไรนะเหมือน โยมผู้หญิงที่พระท่านมาธุดงค์เนี่ย60 รูปอะ แล้วท่านก็ แสดงธรรมตามที่พระพุทธเจ้าสอนมาโยมก็ขอให้ท่าน แสดงธรรมให้หน่อยนะพอสอนไปพิจารณาตามไม่เท่าไหร่ท่านก็เป็นพระอนาคามีทรงปฏิสัมภิทาญาณใช่ไหมล่ะ ตอนหลังพระในที่มาด้วยกันองค์หนึ่งท่านก็ มาตอนหลังก็จบกิจเป็นพระอรหันต์ใช่ไหม ก็อยากรู้ว่าโยมคนนี้แหมทำไมใจดีจังนะ ช่วยเหลือเกื้อกูลทุกอย่างเลยแกเป็นใครวะ แล้วก็ปรากฏว่าก็รู้ดิอรหันต์ก็รู้อยู่แล้ว อ๋อนี่มันเมียกูนี่หว่า โหแต่ใจร้ายใจร้ายเหลือเกิน ฆ่าเรามันจะเกือบ100 ชาติแล้วนะ อย่างเงี้ย เกิดที่ไหนฆ่าเป็นผัวที่ไรมันฆ่าทุกทีเลย อย่างเงี้ยนะฆ่าทุกทีเลยวะ โยมผู้หญิงก็ไม่เกรงใจซะด้วยบอกพระคุณเจ้า ชาติที่ร้อยดิฉันไม่ได้ฆ่านะแม้เว้นชาติเดียวเท่านั้นเอง มันไม่รอดกันแล้วนะทุกคนนะเกิดมาเยอะเกินกว่า มันเกินกว่าที่เราจะพรรณนาว่า เราเจอกันในเรื่องเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูกันมากน้อยแค่ไหน แต่นี่ก็เป็นเรื่องที่ เราไม่จำเป็นจะไปเอามาจำเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง คือเรื่องเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องที่มีอยู่จริงอะไร มันเป็นเรื่องของใจเราที่มีตัณหาก็ปรุงแต่งก็มันไป เหมือนอย่างที่คุยกันก่อนกินข้าวนั่นแหละ อย่างนี้ แค่เรื่องของท่านโฆษกใช่ไหมล่ะอย่างนี้คือยกตัวอย่างให้ฟัง มันก็ปรุงแต่งก็มาไปเรื่อยไป ทั้งเรื่องก็ไม่ได้มีอะไรแล้วแต่เพราะตัณหาตัวเดียว แค่อยากหน่อยเดียวไหมล่ะ ก็สร้างเรื่องสร้างราวสร้างผูกพันสร้างเวรสร้างกรรมกันไป เป็นภพเป็นชาติกันไปรู้จะกี่ภพกี่ชาติ ทั้งเรื่องจริงๆไม่ได้เกิดมีอะไรเลยมันเป็นความว่างเปล่าแท้ๆ ถ้าณเวลานั้นย้อนถอยหลังก็ย้อนอดีตลงไปลงไปแล้วไปถึงจุดตรงที่ท่านกำลังจะเอาลูกทิ้งเฮ้ยกูไม่ทิ้งดีกว่า กรรมเรื่องข้างหน้ามันก็ไม่มีเกิด จริงไหมล่ะมันก็เป็นภาพว่างเปล่าไปเลย ถ้าวันนั้น ท่านย้อนกลับไปได้นะแก้กรรม ถอยหลังเลยถอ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 ยไปมันมีหนังญี่ปุ่นหนังเรื่องมันถอยถอยถอยไป แล้วมันก็ ไปแก้กรรมของมันนะเปลี่ยนแปลงตอนนั้นสมัยอย่างเงี้ย เครื่องข้างหน้ามันก็เลยหายไป ไม่มีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ นั้นความเป็นจริงคือเรื่องมันไม่มีอะไร อดีตก็ไม่มีปัจจุบันก็ไม่มีอะไรอนาคตก็ไม่มีอะไรเลย เป็นความว่างเปล่าเป็นธรรมที่ว่าง ธรรมที่ปรากฏขึ้นมามีแต่ความว่าง ธรรมเหล่านี้คือธรรมที่มันเกิดขึ้นจากตัณหา ธรรมที่มีอุปทานธรรมที่มันมีนิวรณ์5ประการ มันเป็นธรรม ธรรมที่มันสามารถเกิดได้ตั้งอยู่ได้ไม่นานแล้วก็ดับแต่มันเป็นธรรมที่มีอุปทานธรรมที่มันเกิดจากตัณหาธรรมที่เกิดจาก อกุศลกรรมธรรมที่เกิดจากกิเลสธรรมที่เกิดจากนิวรณ์5ประการมันเป็นธรรมแต่ธรรมเหล่านี้คือธรรมที่ว่าง มันไม่มีอยู่จริง นิวรณ์5ประการก็ไม่มีอยู่จริง ถูกไหมลูกไม่มีถ้าเราไม่ คิด ยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนิวรณ์ก็ไม่มี ถ้าเราไม่คิดไปกระทบอะไรแล้วไม่ชอบใจปฏิฆะก็ไม่มี ถ้าเราไม่ฟุ้งซ่าน นิวรณ์เรื่องของอุทธัจจะก็ไม่มี ถ้าเราไม่สงสัย มันก็ไม่มีเรื่องของลังเลสงสัยในนิวรณ์ข้อสุดท้ายก็ไม่มี จริงไหมล่ะถ้าเราไม่มีตัณหานิวรณ์เรื่องของตัณหาก็ไม่เกิด ไม่มีอุปทานเรื่องที่จะเกิดจากอุปทานมันก็ไม่เกิด ถ้าเราไม่มีกิเลสโลภโกรธหลงขึ้นมาเรื่องที่มันจะเกิดในเรื่องของรักโลภโกรธหลงมันก็ไม่เกิด ถ้าเราไม่สร้างอกุศลกรรมเรื่องต่อไปมันก็ไม่เกิดกับเรา จริงไหม จริงนั้นทั้งหมดที่ว่าธรรมเป็นที่ ที่เห็นที่สุดคือธรรมที่เป็นความว่าง ธรรมเหล่านี้คือธรรมที่ว่างอย่างยิ่ง แต่สิ่งที่มันไม่ว่างของเราก็คือว่าผู้รู้อย่างเรา เราเห็นชัดแล้ว เราจึงหยุดมัน หยุดที่จะไปเล่นไอ้สิ่งที่ในความว่างเปล่าต่อไปเพราะมันไม่มีอะไรเลยสุขก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่มีเรื่องราวที่เป็นอะไรต่อกันก็ไม่มีเคยชั่วเคยดีกันก็ไม่มีเคยชอบเคยชังกันก็ไม่มีไม่มีอะไรทั้งหมดเลย ใจมันก็เลยทำไมตัดทุกอย่าง ตัดความพอใจตัดความยินดีทุกเรื่องลงไปอยู่ในความสงบแล้วทีนี้สงบ ถ้าเธอเชื่อเราไม่สงสัยมันก็สงบตลอดกาลเลย ตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกมันก็สงบของมันอย่างนั้น เวลาแสดงอะไรกระทบอะไรปุ๊บมันก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับก็ไม่เอาใจใส่ว่าเป็นเรื่องอะไร มีอารมณ์ก็มีไปไม่มีอารมณ์ก็ไม่มีอารมณ์ไปชอบใจก็ชอบใจไม่ชอบใจก็ไม่ชอบใจ ก็เหมือนกับเรื่องที่ท่านพูดว่ามีก็เหมือนไม่มีนั่นแหละ คือก็ทำไปอย่างนั้นเพราะจริงๆมันไม่มีเรื่องอะไร ไหนๆคุยก็คุยสูงนิดนะ เผื่อว่าเป็นความรู้ของเธอไว้บ้างว่า ทำไมพระท่านจะบอกว่าพูดอยู่ได้ด้วยธรรมอันว่างอย่างยิ่ง มันว่างอย่างนี้นะธรรมพวกนี้มันว่างจากใจท่านแล้ว กิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมนิวรณ์ทั้งหมดว่างหมด ไม่ปรากฏ เพราะถ้ามีปรากฏปุ๊บเรื่องมันมี พอเรื่องมันมีปุ๊บมันก็ต้องเกิดสิ่งที่ต่อไปมีสิ่งนี้ปั๊บสิ่งหนึ่งก็ต้องตามมา เหมือนเรื่องของท่านโคศกนั่นแหละ มีการ อยาก ที่จะทิ้งลูกออกไปเพื่อเอาตัวเองรอดไม่ต้องมาเดือดร้อนกับการที่มันมีคนมากอาหารไม่พออย่างนี้แค่นี้ ทิ้งลูกไปซะ พอทิ้งรูปปุ๊บเกิดเลยเรื่องราวมากมายเยอะแยะชีวิตของท่านนะเปลี่ยนไปเลยเพราะความโหยหิวตัวเดียวไม่มีอะไรเลยเพราะร่างกายที่หิวแล้วก็อยากได้อาหารพอถึงเวลาไปอยู่กับ มหาเศรษฐีก็อยากอาหาร อยากกินอาหาร พอหมามากินอาหารดีก็อยากกินอาหารดีอย่างหมาบ้าง พูดกันง่ายๆอย่างนี้นะ เพราะหมามันกินข้าวมาสุปายาสใช่ไหมล่ะมันก็อยากบ้างอะสิก็อยากเกิดเป็นหมา สุดท้ายก็ได้เข้าท้องหมาเป็นก็เลยเป็นลูกหมาไป เอาเรื่องมันไม่มีเห็นไหมล่ะ แต่มันก็มีเรื่องตั้งแต่เป็นลูกหมาเป็นหมาเป็นหมาก็ไปเจอพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ทำความดีกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเอาเราไปเกิดต่อ เป็นเทวดามีเป็นโคศกเทพบุตรมีเสียงดังมากเอาก็มาเกิดต่ออีก เกิดแล้วก็ตาย เรื่องเยอะไหม แล้วมีอยู่จริงไหมล่ะ มันไม่มีท่านย้อนไปหมดเปลี่ยนแปลงแค่ไหนเปลี่ยนแปลงแค่ไม่มีตัณหาตอนนั้นสักอย่างเดียวอะ เรื่องทุกอย่างไม่มีเลยไม่เกิดเลยสักเรื่องเดียวก็ไม่เกิด ของท่านจะไม่ต้องเป็นหมาของท่านจะไม่ต้องเป็นไอ้นั่นไม่ต้องเป็นไอ้นี่ไม่ต้องไปเจออะไรแต่ไม่อะไรเลยถ้าจะไปเจอเรื่องอื่นของท่านแต่เรื่องนี้ไม่มีนะ เรื่องแบบนี้ไม่ปรากฏแล้ว อย่างนี้พอเข้าใจไหมล่ะ เราคำว่าไม่มีในความว่างเปล่าหรือธรรมที่ว่างมันเป็นแบบนี้ คนที่เขาเห็นชัดแล้วเขาไม่สงสัยเขาจึงอยู่ได้ด้วยความสงบ ไม่หวั่นไหวไม่ว่าจะเกิดอะไรก็จะหวั่นไหวไม่ทำอะไรล่ะ ต่อให้มันเข็นฆ่าเราเลยไม่หวั่นไหวเลย ก็เรื่องจริงมันไม่มีอะไรนี่นา แต่กว่าเธอจะตกผลึกลงไปในมุมนี้ เธอก็ต้อง <laughs> ต้องสู้กับใจของเธออีกเยอะ แต่ก็ยังดีเราไม่ได้ฝึกเพื่อการไปสู้ใจคนอื่นเขาถ้าสู้ใจคนอื่นเพื่อให้ใจของเราดีแล้วโอ้โหเธอเหนื่อยตายเหนื่อยยิ่งกว่านี้เป็นล้านล้านเท่า เพราะการไปสู้กับใจคนอื่นเพื่อให้ใจเราดีขึ้นมาเนี่ยนะ ยังไงมันก็ไม่สำเร็จ ใจเขาไม่ใช่ใจเราควบคุมยังไงก็ไม่ได้ไอ้นี่มันใจของเราจะคุมมันยังไงก็ได้ จะกดมันยังไงมันก็ต้องอยู่กับเรา จะ พยายามทำยังไงให้มันดีขึ้นเราก็ยังทำมันได้ ช้าหรือเร็วเราก็ยังทำกับใจเราได้ ถูกไหม รวมความแล้วว่าสนใจจิตของเธออย่างเดียวพอไหมล่ะ พอไม่ต้องอะไรแล้วแต่อย่าลืมว่า เราต้องมีครูบาอาจารย์คือพระพุทธเจ้าไม่งั้นเราไม่มีเรื่องสอนมัน สอนไม่ได้เตือนไม่ได้ไม่รู้อะไรเอาไปแนะมันเพื่อให้มันหยุดการกระทำความชั่วได้ ก็ต้องทางที่พระพุทธเจ้าสอนเรานั่น ฝึกตามนั้นไป ฝึกเพื่ออะไร เพื่อในระหว่างที่มันไม่ตาย เวลาเราเจออะไรใจเราจะได้ผ่อนคลายความเดือดร้อนบ้าง แต่ถ้าเราไม่ฝึกเลยเนี่ยหรือไม่ปฏิบัติเอาซะเลยเวลาเราเจออะไรมันก็เจอแรง เราก็จะเครียดหนักมีความทุกข์มาก พอมันทุกข์มากแล้วสิ่งที่ตามมาเราก็อาจจะสร้างความชั่วขึ้นมาไหลก็ได้ นี่คือข้อแยกของเรานะนั้นถึงเราจะมั่นใจว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเราหวังว่าความที่สุดถึงเวลาตายเราก็จะไม่กลับมาเกิด เรามีใจมั่นคงอยู่อย่างนี้แน่นอนแล้ว ไม่เปลี่ยนใจแล้วนะชาตินี้สุดท้ายแน่นอนไม่อยากกลับมาเกิดแต่ในระหว่างนี้ปล่อยมัน ปล่อยอย่างเดียว อยากทำอะไรทำ อยากเร็วเร็วเพราะว่ายังไงกูก็ตายกูจะไปนิพพาน ถือว่ามันไปได้ไหม <laughs> มันมีคนคิดบ้าๆแบบนี้นะ ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ไม่มีฟังกับสองหูใช่ไหมแล้ว ผมจะไปนิพพานสักอย่าง ผมจะเลวก็ไม่เป็นไร เพราะไงๆผมก็จะไปนิพพาน มันว่าอย่างนี้ แล้วก็บอกเชิญตามบาย ตามบายพระคุณตามบายเลยนะ แล้วค่อยไปเจอกัน <laughs> เนี่ยคนประมาท ประมาทอะไร คิดว่าตัวเองจะเก่งกว่ากรรมหรือ มันจะเก่งกว่ากรรมได้ไหม กรรมไม่มีตัวมีตนให้เราเห็นเลยนะ กรรมเข้าได้ทุกซอกทุกมุมของจิตนะ กรรมเข้าไปโดนใจเราก็ได้ กรรมทำให้เรารับรู้ในสิ่งที่ผิดไม่ตรงต่อความเป็นจริงก็ได้ กรรมทำให้เราไปนึกเรื่องในสิ่งต่างๆที่เป็นความจำแล้วก็ทำให้แปลให้ความจำของเราเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นๆที่ทำให้เราเดือดร้อนเมื่อไหร่ก็ได้ กรรมมันทำขันธ์ห้าได้ตลอดเวลา แล้วเคยจะเก่งกับกรรมตรงไหนล่ะในเมื่อกรรมมันไม่ล่องลอยอยู่นอกขันธ์ห้ามันล่อข้างในขันธ์ห้าเสียเลย ถูกไหมล่ะมันเอาอย่างนี้แล้วกรรมมันเข้าไปตรงนั้นแล้วเธอจะรู้เท่าทันยังไงว่าถ้าเธอไม่ฝึกมันจะปล่อยช่างมันช่างมันกูไม่สนใจกูจะไปนิพพาน แล้วก็เลวมันตลอดอย่างเงี้ย รอดก็เก่งแล้วล่ะนะ ใช่ไหม เราจะไปนิพพานเราก็ฝึกใจเราไปได้แค่ไหนแค่นั้น ไอ้ที่ฉันพูดอย่างนี้หมายถึงอย่างนี้ว่าเราไม่ต้องไปกังวลกับผล งานที่เราพยายามทำมันมา เราทำมันมากถ้ามันเราเดินตรงทาง ผลมันก็ปรากฏให้เราสงบ ไม่มีทุกข์น้อย ไอ้นั้นเราเดินตรงทางแล้ว แต่ถ้าเราเพียรมากแต่เราเดินไม่ตรงทางเราก็จะรู้สึกว่าเราลงทุนมากแต่ผลที่ปรากฏเรายังทุกข์อยู่เลย เราต้องหาที่พึ่งและครูบาอาจารย์แล้ว มาแก้ใจเราสมัย